สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้หนิงจะพาทุกคนมาดูชุดประจำชาติของแต่ละประเทศนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะทุกคนค่ะ มิสแกรนด์กัมพูชา ฮือฮาในโลกออนไลน์ไม่น้อย สำหรับการประกวดมิสแกรนด์กัมพูชา สองพันยี่สิบ ซึ่งเพิ่งจัดการประกวดไปเมื่อค่ำของวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยมีแสงโรชา ขออภัยนะคะถ้าอ่านผิด เป็นผู้คว้าตำแหน่งมิสแกรนด์กัมพูชา สองพันยี่สิบ เป็นตัวแทนประเทศไปประกวดกับนานาชาติ รวมทั้งน้ำพัชรพร จันทประดิษฐ์ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ ทั้งนี้การประกวดมิสแกรนด์กัมพูชา ยังได้จัดให้มีการประกวดรอบชุดประจำชาติ ซึ่งมีเหล่าสาวงามต่างนำเอกลักษณ์ต่างๆของประเทศ มาประยุกต์เป็นชุดประจำชาติ หลากหลายสไตล์ สร้างความฮือฮาให้กับแฟนนางงามชาวไทยเป็นอย่างมากค่ะทุกคน นี่คือภาพนะคะ ชุดประจำชาติของแต่ละประเทศนะคะทุกคน สวยงามอลังการมากเลยค่ะ หนิงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับชม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะทุกคนจ๋า